แล้ว
โอ้ตายแล้วไอ้บอยเมียกู ผมจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ ความเหงาเฝ้ารอคอย <laughs> พี่บอยส่งมาให้ใช่ไหม
อืม
ก็ได้เลยตัว โหคอมิกครับ อันนี้ไม่ใช่ดนตรีจริงนะเจ้าปู่ดนตรีจริงมัน
เรา
จะดีกว่านี้
เออเชฟกระท่อมชมจันทร์เขาบอกว่าจะแต่งเพลงให้เธอเธอเอาไหม
ใช่
ผมเพลงผมเยอะมากเลยไม่น้อย
เหรอ
ถ้าเพลงไม่ด่ากันผมไม่ร้องครับ มาฟังเจ้าปู่ร้องกันครับท่านผู้ชม
เจ้าปู่เสียงดีเด้
อ๋อนี่ เป็นลักษณะ demo
ไลฟ์สดหรือว่า
เปล่า
เป็น demo ดนตรี demo
ดนตรีเนี่ยมันจะกังวาน
demo ยังไม่ mix ไม่เลย
ความเหงา เฝ้าเกาะกินใจ
โอ้โหดนตรีโคตรเพราะเลย
มีไหม
เย็ดเคเอ้ยของกูทำไมไม่ได้อย่างนี้
ใครสักคนช่วยที ตอนนี้ มีแต่ความเดียวดาย อ่อนล้าทั้งกายและใจ ของฉัน วันนี้
ไม่น้อย
หืม
คงเป็นอีกวันใช่ไหม
พี่โกะ อืม
ที่รอใครสักคน
ก็บอกไงอยู่นี่
เข้ามา
เป็นไร
ดูเวลาที่จะรับ
โหยหา
ชอบพูดเน็ต
อืม
เน็ตไม่เสร็จเราโมโหเราด่า
เหมือนกับคนสิ้นหวั
อืม
ผมชอบดูที่เน็ตนะ
ง
เน็ต
อยู่นี่บอกมา
ไม่น้อยน่าจะอยู่เฉยๆนะ
ใคร ระแวงกำลัง
ถ้าเน็ตแล้วผมด่าเลย
เน็ตหาเลย
อ้างว้าง
เน็ตทำไม
เอาไปแล้วเอาไปข้างนอก
บนหนทางที่แสนยาวไกล
อืม
เหนื่อยก็
ออกมาเนี่ยมา
พอจะมีบ้างไหมใคร ที่คอยห่วงใย
เราไม่เหรอ
เป็นแรงใจให้ฉัน วันและคืนที่หมุนเวียนไป ร้องไห้ที่ไรก็ทน ทนอยู่อย่างนี้อีกนานแค่ไหน
เจ้าปูไปถ่าย MV บ้านผมนะบนภูเขา
อยากรู้จริงๆ
อีหลี เจ้าปู จะมีบ้างไหมจะยมจะถ่ายให้แบบนี้ จะเป็นเหมือนถ่ายบนโดรนอ่ะ
ไม่ผมว่าจะเรงว่าผมว่าผมจะนั่
มันเคว้งคว้างอ่ะ อยู่ไหน
งริมหน้าต่างแล้วก็ฝนตกอย่างเงี้ย
เว้ย
โอ้ยมันบอกคือไปถ่ายหมองอันนี้ไม่เอาลงทุนหน่อยที่คุณ
จ้ะ
<laughs> ถ่าย MV อ่ะ จะหมุนเป็นภาพมุมสูงอ่ะ
แล้ว
ซื้อโดรนดีกว่าเจ้าปู
อืม
ซื้อโดรน
เหรอ
ครับผม
มองอะไรเหรอ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้เจ้าปู่ก็ซ้อมเพลงครับผู้ชมอันนี้แกบ่นก่อนเดี๋ยวแกก็จะไปร้องจริงนะครับ
เพลงมีลิขสิทธิ์ป่ะ
เอาเขาแต่งเองร้องเอง
อ๋อ
เดี๋ยวจะจบ
อันนี้เจ้าปู่แต่งเองร้องเองใส่ดนตรีเอง
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
เราทำอยู่3 วันแล้ว
เอาอันนั้นอยู่เหรอ
ครับ
เดี๋ยว ถ่ายทำคลิปอยู่เหรอ
ใช่
ถ่าย ถ่ายทำคลิป
ถ่ายทำคลิป
ไตเติ้ลไตเติ้ล
ไม่เขายังเป็นเพลงยังไม่ปล่อยไง
จะร้องเพราะดิ
ก็ใช่อยู่ไงก็ให้คนติดตามไงไม่ใช่ปล่อยไม่ใช่เราร้องจนหมดนะเข้าใจไหมเหมือนหนังตัวอย่างอ่ะ
เออยังไม่ปล่อย
เออเพราะว่านี่เดี๋ยวค่อยจะไปจดลิขสิทธิ์อยู่
อ่า เออก็เข้าใจแต่ว่าของที่เขาลงเนี่ยก็คือเราไม่ได้ร้องจนจบเพลงถ้าจบเพลงไม่ได้ก็คือ
เดี๋ยวมันไปแกะเอา
ไม่ได้
เพลงเมื่อวันก่อนเจ้าปู่เพราะ
มันจะมาแกะไม่ได้ไม่ได้ แกะไม่ได้ครับ
เพลงเมื่อวันก่อนเพราะ
อืม
ที่แม่น้อย
อันนั้นเพลงของเขา
ไปดูคลิปอ่ะ
ใครจะไปแกะไม่ได้เพราะเรามีหลักฐานอยู่นะครับ ว่าได้อีหลี
เพลงเมื่อวันก่อนเพราะ
ดนตรีมันดีอ่ะ
ไม่ดีได้ไงคุณฟังอย่างเงี้ยคุณฟังเดี๋ยวนะ คุณฟังอย่างนี้เพราะว่ามันไม่มีลำโพงไง เดี๋ยวผมจะให้คุณฟังอย่างนี้เนี่ย
ฟังแบบสตูดิโอใช่ไหม
อือฮะ
มันต้องเข้าห้องอัดป่ะ
เข้าครับเข้า
เสียงมันจะเงียบไง
ไม่มันเสียงมันจะอันนี้
เสียงไม่ซ่า
เอาไหม
ไม่เอาก็ไม่ร้อง
มันปรับเสียงร้องนะเขาแบบปรับเสียงร้องให้ลอยเหนือดนตรีไง
อ๋อให้ลอย
ทางนี้
ทางนี้
ขึ้น
ไม่ใช่ถูกแล้วทางนั้น
ต้องลอยต้องลอยเพราะว่าเสียงร้องจะไปเท่ากับดนตรีไม่ได้เสียงร้องมันต้องลอยเหนือดนตรี
อ๋อ เสียงลอยลอยเหนือ
อ่ะเปิด
เดี๋ยวมันนั่นก่อน เป็นไง
เพราะมาก
ยังไม่ได้เปิด
อ๋อเหรอ คิดว่าเหรอ
ถ้าใครฟังเพลงนี้นะขนไม่ลุกนะ
แปลกๆไหม
คนไปหาหมอเลย จริงเนี่ย
ใช่
ดนตรีมันแบบสยิวมากเลย
เดี๋ยว
เปิดเซิร์งกันนะดีจ้ะปู่
บ้า
อีหลี
มันเศร้าขำมันจะขึ้นเลย
<laughs>
สรุปฟังอะไรรู้กันแน่เนี่ยฟังแล้ว
มันเศร้านะ
มันอันนี้อ่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมเวลาผมร้องผมจะมีลูกเล่นอีก
คุณลุงอัดคลิปอยู่บ่อย
มา
เข้าใจไหม
ถ่ายคลิป
นี่ไม่น้อย
หืม อะไรแม่น้อยจะไปรู้ได้เหรือว่าเธอทำแบบไหน
มันไม่ได้เศร้ามากมันอยู่ระดับกลางๆแต่ว่าเนื้อหาของเพลง
โอ้ย
เดี๋ยว
คุณน่ะมันเศร้าแต่ว่าเนี่ย
เธอทำอะไรตะกี้นี่ หืม เอาไหม ทะลึ่งนะ เพลงของใครเจ้าปู่เหรอ
มันเป็นสตูดิโอ
โอ้ยเธอได้ฟังสอง
เนี่ย มันอยู่บนหัวกระบาลเลยเบสอะตึบ
ใช่ไหม
ตึบ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์เจ้าปู่
เห็นเบาแห้งเนาะ
ถ้ามันสมบูรณ์มันจะตึบตึบตึบโอ้โหบนหัวกระบาลนี่เล็กๆทำไมดังดีขนาดนี้
ใช่
ของมีราคาเนาะ
อ้าวของไหนไม่มีราคาบ้าง เอาคือมีไฟไอ้
เอาไอ้ตัวไอ้นั่น station มันเนาะ
เหรอ ไม่เปลืองแบตอะไร
เออชาร์จ เออมันใช้ได้นานหน่อย
อันนี้ อันนี้ เขาอะไรนะใน ที่ไปซื้อให้หลานในโลตัสวันนั้นแต่
ว่าคือบ่เปิดแอร์เนาะมันร้อนแท้
300 กว่าบาท
เปิดตรงนี้ไม่น้อยเอาทีนี้กดตรงนี้ ฝั่งนี้นั่นแหละกดเลยเอากดซื้อๆจะถอดออกมาอย่างนี้เนี่ย โอ้ยกดปักแหงมันหักบอกของเพื่อนเราบ่นะ กดแหงกันไปน้อย กดเบาๆสิจ๊ะเธอเคยกด
ไปแล้วนั่น ตะกี้แล้วเออ
ออกมา เอาไม่ติดไม่ติด
ไม่น้อยนอนแบบไม่เปิดอะไรทั้งคืนเลย ทุกคืนเมื่อคืนก็ ทั้ง พอเราเปิดจ้ะ
สงสัยอัด เดี๋ยว2-3 วันมันเนี่ยต้องเอามันคล่องแล้วก็ไป
ไม่น้อยชอบเพลงที่
อัด
ยิบลงอันก่อนนะเพราะ
รอผมเลยนะเดี๋ยวผมซ้อมสัก2 วันนะ
ผมก็จะซ้อมสัก2 วัน
แล้วเพลงผมซ้อมสัก2 วันครับ ให้เขาไปทำดนตรีนี่จะปลูกกี่วันได้
ฮะ
เขาส่งมาให้กี่วันประมาณ
อาทิตย์กว่ามั้งตอนวันนั้นผมส่งให้คุณวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้
เพื่อผมจะทำเสร็จแล้วผมจึงจะกลับบ้านไง
กาแฟจะปลูกกินหมดแล้ว
จะได้ไม่ต้องมาบ่อยไง
ใหม่เลยใช่ไหม
หมดแล้ว
ขออีกแก้ว
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
โอ้
เพลงก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยเราก็เปิดแอร์นะครับ เปิดแล้ว
ไม่ติด
เปิดเปิด
ไม่มีไฟขึ้นเลยผมไม่รู้ว่าบ้านนี้เขาใช้ระบบอะไรนะครับ
เชฟ
เราผมจะกดฟัง
เชฟ เชฟ
มันไม่ร้องอีกร้องอักเลย
ได้ยินไหมเชฟ
ยางไม่น้อย
ไปเราไปทำอะไรเล่นๆกันเถอะ
โอ้ยเนาะผมจีเฮ็ดงานอันนี้
เอา
ผมเห็นงานเอกสารนี่ไม่น้อย มันไม่ติดนะครับ มันร้อนอ่ะ ผมละปวดเยี่ยวเลยที่ผมเห็นอย่างเงี้ย มันห้อนไหมเอา
อย่าไปหาเงียวเลาะหัวเด้อ
ไม่ใช่ มันร้อนอ่ะ
ห้องน้ำมีอยู่เด้อ
ไม่น้อยแล้วเอาขึ้นเอามือง่าเอาออกที่แง่มันออกที่มันทึบออกมา
โอ้
ไม่ต้องเอารีโมทออกมา
ย
นะ
จ่อต้องเอาหยิบรีโมทออกมา
ฟังนะ
อ๋อ
จ่อ
มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เอออย่างนี้เออก็ทำแบบนี้
โอ้
เออ
ตายแล้วบ้านผมไม่ต้องทำนะ
ถามว่า
เหรอ
ว่าฐานไม่แรงแต่ว่าฐานไม่แรง
บ้านผมนี่ชี้ไปทางไหนก็ได้
เออ เออ
ก็
มันไม่ได้อันนั้นแต่ว่าฐานแรง
เอามันปิดนี่หว่าเปิด
ไม่อยู่บนบ้าน
เออติดแล้วติดแล้วเขียวเขียวแล้วนี่
เชฟอยู่บนบ้านก็ไม่ต้องเอาออกกดได้
เขียวแล้วเออ
อยู่บนบ้านบนห้อง
มันอยู่ที่ฐานด้วย
อืม
ไม่น้อยชอบเอาออกกับไม่เอาออกชอบอันไหน
เออ
อืม
ชอบคาไว้
อืม
คาไว้ใช่ไหมน้อย
<laughs> เออเรียกว่าหลับคารูเลย
โอ้โห จริงเหรอ
อืม
อันนี้พี่ชัยนะแกไปทำกับป้าพลอยแก
<laughs>
เชฟยัน
อะไร
ไปเราไปทำอะไรเล่นๆกันไปไหม
เอาคาไว้นะไม่น้อย
เออไป ไป
ข่าวไว้นะห้ามมาออก
เออ ทั้งวันเลย
โอ้ย เห็นภาพเลยแม่น้อยชอบแบบนี้ชอบ
ดูหนามัน เป็นไง